สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพิเศษ เทศกาลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนมาแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งพวกเราก็จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลทุกคู่ทั้งทัวร์นาเมนต์มาฝากเพื่อนๆ รับรองว่าไม่พลาดสักคู่เดียวครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกรถกันครับผม และบทวิเคราะห์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างฟัน แปดแปด ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นโหดๆต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ ครับ ฝาก สามร้อย ได้ หนึ่งร้อย ได้เสื้อ แล้วก็ยังได้อีก สิบ free spin รวมทั้งระบบแนะนำเพื่อนรับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้รับเสื้อแข่งพรีเมียร์ลีก และ iPhone สิบสอง Pro Max ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คู่นี้เป็นเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างสวีเดนพบกับยูเครน ทางสวีเดนต่อปอปอครับ เริ่มจากทางฝั่งสวีเดน พวกเขาผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มโดยการเป็นแชมป์กลุ่ม E ซึ่งถือว่าพลิกความคาดหมายพอสมควร เพราะกลุ่ม E มีสเปนเป็นตัวเต็งครับ แต่จากผลงานในนัดแรกที่ยื้อแบ่งแต้มกับสเปนมาได้ทำให้ สอง นัดที่เหลือเล่นง่ายขึ้น ด้วยแท็กติกเน้นรับทำให้พวกเขาชนะคู่แข่งใน สอง นัดที่เหลือมาได้ นับเป็นการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแบบโดนคู่แข่งกดมาตลอดทุกนัดในรอบแบ่งกลุ่มเลยครับ ส่วนทางยูเครนนั้นจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นอันดับที่ สาม ของกลุ่ม สี่ โดยพวกเขาเป็นอันดับที่ สาม ที่ดีที่สุดลำดับที่ สี่ ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายที่ได้เข้ารอบมาได้ ด้วยผลงานชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ทำให้มีเพียง สาม คะแนนเท่านั้น ซึ่งชัยชนะหนึ่งเดียวของพวกเขาเป็นการเอาชนะมาซิโดเนียเหนือ ทีมแจกแต้มประจำกลุ่มแบบหวุดหวิด สอง ประตูต่อหนึ่งครับ หากดูจากฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มต้องบอกว่ายูเครนโชคดีมากที่ได้ไปต่อ เพราะฟอร์มเก่งในรอบคัดเลือกของพวกเขาหายไปหมดสิ้น เหมือนกับฟอร์มในเนชั่นส์ลีกที่ค่อนข้างเละเทะ ส่วนทางด้านสวีเดนที่ฟอร์มในเนชั่นส์ลีกย่ำแย่กว่า แต่เหมือนพวกเขารู้ว่าควรเล่นยังไงในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งดูจากวัตถุดิบที่มี เพราะกลายเป็นแท็กติกรับและรอสวนใช้ค่อนข้างได้ผล ทำให้กองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซากโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น ยามมีโอกาสเล่นลูกสวนกลับหรือเลี้ยงกินตัวครับ ผิดกับทางยูเครนที่เหมือนไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิต จะรับก็ไม่ได้ จะรุกก็ไม่สุด ที่ผ่านเข้ารอบมาได้ก็เพราะดวงด้วยส่วนหนึ่ง เกมนี้มองว่าสวีเดนไม่น่าแพ้ใน เก้าสิบ นาทีครับ ดังนั้นมองว่าหากอยู่ฝั่งพวกเขาเต็มที่ก็แค่เสียครึ่งครับ
สนับสนุนโดย ฟัน แปดแปด โปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ เพียงแนะนำเพื่อนรับไปเลยเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้พรีเมียร์ลีก และ iPhone สิบสอง Pro Max ใครไม่อยากพลาด คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ